เป็นโรคที่เจอในเด็กเล็กเยอะ มือเท้าปากส่วนใหญ่จะเจอในเด็กอนุบาล เพราะเด็กอนุบาลเนี่ยห้ามไม่ยอมมือเข้าปากยาก เล่นของเล่นแล้วก็เปอะเลอะทั่วกันไปหมด ถ้าเด็กไม่ดีนะครับ แล้วมีไข้เกิน 3 วัน ให้รีบพาไปหาหมอ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
Hand foot mouth ครับ เป็นโรคที่เจอในเด็กเล็กเยอะ มือเท้าปากหลักๆคือมีไข้เจ็บปาก แล้วก็มีผื่นตามฝ่ามือฝ่าเท้า นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอในเด็กอนุบาล เพราะเด็กอนุบาลเนี่ยห้ามไม่ยอมมือเข้าปากยาก เล่นของเล่นแล้วก็เปอะเลอะทั่วกันไปหมด สิ่งที่ต้องทำคือดูแลเด็กให้กินน้ำให้ได้กินอาหารให้ได้ครับ ถ้าเด็กไม่ดีนะครับ แล้วมีไข้เกิน 3 วัน ให้รีบพาไปหาหมอ โดยเฉพาะเด็กเล็ก วิธีสังเกตว่าเด็กแห้งในเด็กเล็ก สังเกตได้ง่ายคือตรงกระหม่อมตรงนี้ครับ มันจะบุ๋มลงไป ปากแห้งร้องไห้ ร้องไห้ไม่มีน้ำตา หรือว่าแพมเพิร์สไม่มีฉี่ ถ้าเด็กไม่มีฉี่เนี่ยไม่ปกติละ
เหมือนชื่อเพลงเลย
ทั้งหมดเนี้ยเป็นอาการขาดน้ำแล้วก็ถ้าเด็กที่เริ่มมีอาการทางสมองเขาก็จะมีอาการเช่น เด็กงอแงซึมหรือร้องไห้ผิดปกติมาก นะครับ หรือมีอาการชักเด็กจะเริ่มซึมไม่เล่นเหมือนเดิม ทั้งหมดเนี้ยเป็นอาการที่เริ่มน่าจะสงสัยว่าเด็กเริ่มมีปัญหาหรือเปล่า ควรจะพาเด็กไปหาหมอละวิธีความป้องกันก็คือหลักๆ ก็คือ ทำความสะอาดตามพื้นผิวครับ โรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็จะมีนโยบายครับ ถ้าเด็กคนไหนเป็น hand foot mouth ครับอยู่โรงเรียนไปเลย
อืม
ไม่ต้องมา ห้องนั้นอาจจะต้องปิดไปเลย1สัปดาห์ ถ้าสมมติเด็กทุกคนต้องล้างมือเมื่อไหร่ ก็คือเวลาเข้าห้องน้ำล้างมือ เวลาไอจามล้างมือนะครับ เวลาที่คุณมือสกปรกเล่นมาล้างมือนะครับ หรือว่าหลังจากที่คุณจับสิ่งของทั้งหลายทั้งปวงก็ล้างมือ นะครับหลังจากก่อนและหลังกินข้าวล้างมือ
เหมือนกันโอเค
หลังจากไปเล่นกับเพื่อนข้างนอกมาล้างมือ
มือเปื่อยเลย
เพราะฉะนั้นเด็กก็คือล้างมือบ่อยเหมือนผู้ใหญ่เลยครับ ผู้ใหญ่เราก็เหมือนกัน
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม